ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินเข้า Binance ยังไงนะครับ ซื้อเหรียญยังไงนะฮะ นะครับอ่ะไม่เสียเวลาไปเลยนะครับ แล้วไปที่ Binance ของเรานะครับ อ่า Binance นะฮะ นี่ Binance อ่ะเข้ามาที่ Binance แล้วก็ไปที่นี่ครับ พี ทู พี นะฮะแตะเราไป แล้วก็ ไป เลือกนะครับว่าเราจะ เลือกร้านไหน นะครับ อันนี้ก็แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งเหรอ หมื่นหนึ่งนะไม่พอผมจะเติมเข้าไปสัก ในบัญชีผมมีอยู่ประมาณเก้าพันนะ อันนี้แล้วกันสามพันถึง ก็ดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเวลาเวลาเวลาที่เราจะ เติมไปร้านไหนดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงตรงนี้อ่ะ ไปร้านไหนแล้วเนี่ยกลับมาก่อนนะ เอาที่หลุดไปแล้วเดี๋ยว เอาร้านนี้นะครับอ่ะร้านนี้ร้านนี้ก็ได้ ไปที่ร้านนี้ สามพันถึง สี่หมื่นเจ็ดซื้อ ครับอ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเงิน fiat นะครับฝากไว้เงิน fiat เก้า เจ็ด ศูนย์ศูนย์นะครับผมจะ เอากดผิด ศูนย์ศูนย์นะครับโอ้ยเลย อ่ะกดซื้อเลยนะครับ อ่าพอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บ มาแชทครับ ถามเขาก่อนนะฮะต้องถามเขาก่อนเผื่อ เผื่อร้านเขาหลับอยู่หรืออะไรเงี้ยจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับพิมพ์ไปเลยครับ พร้อม พร้อมนะครับ ดูว่าถามร้านว่าร้านพร้อมไหม ร้านน่าจะพร้อมนะ ร้านจะน่าจะพร้อมแล้วล่ะกดเลยครับตรงนี้ เราก็มานี่นะครับมาที่นี้เลขบัญชีธนาคารไอ้เขาเขานะครับชื่อ นะฮะ ชื่อต้องให้ตรงนะครับกับธนาคารที่เราธนาคารอะไรธนาคารกรุงเทพ อ่ะกดนี่เลยนะครับกด copy เลขบัญชี กดแล้วก็ไปที่ธนาคารเรานะครับ ไปที่ KBank นะครับอ่ะเมื่อกี้กดดูยอดเงินอยู่เมื่อกี้ อ่ะ ที่นะครับมี เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับก็กดโอนเลยครับ โอนด้วยบัญชีธนาคารนะครับไปที่ธนาคารเมื่อกี้ธนาคารกรุงเทพนะฮะ ของ ปลายทางนะครับ กด วางครับเลขบัญชีกดใส่เลยครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนนะครับกดตกลง ต่อไป ดูชื่อดีๆนะครับชื่ออะไรนางนางสาวนสกันวรา เตชกุล ไปกลับไปดูอีกทีชื่อตรงกันไหม นางสาวกันวราโอเคตรงนะฮะ ตรงก็โอนนะครับ ไปแล้วครับโอนไปเรียบร้อยนะฮะ เก้าพันเจ็ดร้อย เราก็ไปที่ไปแจ้งร้านนะครับ แจ้งร้าน ไม่ก็กดไปแล้วเราก็กดแจ้งร้าน ก็บอก
หรือเราไปใช้ไม่คำว่าสมาคมกับศูนย์รวมมามาเป็นมาเป็น
โอนแล้วครับ
เราก็ใช้สมาคมผู้สื่อข่าวตลกสากล
โอเคเราจะส่งสลิปไปก็ได้หรือไม่ส่งก็ได้นะครับแล้วแต่เรา อ่ะผมในที่นี้ผมจะลองส่งไปนะ สลิปไป
มันชักลอกหมายเลขยังไงวะ
อ่ะ อ่ะเรียบร้อยนะครับตอนนี้สลิปไปแล้วนะครับ ก็ รอตอนนี้รอทางร้านโอนเหรียญให้เรานะครับ เราก็รอนะครับ
และมันจะมีใครว่าหนึ่งนาสามมา
รอครับ ก็เพื่อนๆก็ ต้องเช็คให้ดีนะครับเผื่อเดี๋ยวถ้าเกิดทางร้านไม่โอนนี่เราก็เสียเงินเสียเงินเสียเงินไปเลยนะครับ แต่เราสามารถที่จะ report ได้นะฮะ
แต่สากลไม่ได้
นี้ทางร้านก็กำลังดำเนินการในการโอนให้เรานะฮะโอนเหรียญคริปโต ซึ่งจะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ซี นี่แหละฮะเหรียญดอลลาร์ อ่ะตอนนี้ก็ทางร้านก็ได้โอนเหรียญมาเรียบร้อยนะครับเงิน เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ได้ เข้าไปในบัญชี Binance ของเราเรียบร้อยนะครับนะฮะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับกด เสร็จสิ้นได้เลยแล้วก็ ให้คะแนนทางร้านนะครับดีไม่ดีถ้าเราโอเคเราก็โอเคดีเพราะว่าเขาก็โอนไวอยู่เหมือนกัน เราก็ให้ดีเข้าไปเสร็จแล้วก็ออกจากหน้านี้ไปเลยนะครับ ไปตรงนี้ฮะ กดอัพกดกลับอีกทีอ่ะมาตรงนี้นะครับ มาดูที่พอพอเสร็จแล้วเรามาตรงนี้ครับที่ wallet มาที่ นี่นะฮะ funding กระเป๋าเงินเฟียสเรานะฮะดูซิว่ามายังอ้าวมาแล้วครับ ผมมีอยู่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ก็ refresh หนึ่งที ซึ่งในหน้านี้เราจะไม่สามารถซื้อขาย ได้นะครับเราก็ต้องโอนนะครับเราก็ไปที่ transfer ครับกดโอนก่อนโอนเหรียญไปที่กระเป๋า spot ของเราก่อนนะฮะ กดเข้ามาปุ๊บเราก็มาเลือก Wallet นะฮะ เอาถูกแล้ว เลือกอ่า บี ที ซี นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ ยู เอส ดี ที นะฮะอันนี้ กดเลยครับ เดี๋ยวเราก็เรากดนี่แหละครับ Max โอนไปทั้งหมด เราจะกดทั้งหมดก็ได้ หรือจะกดโอน ไม่หมดก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ เราในในบัญชีเราเราทำได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็กดนี่นะฮะ confirm โอนปึ๊บ อ่า เรียบร้อยเงินไปแล้ว เงินไปอยู่ที่กระเป๋า spot แล้วนะ กระเป๋าตรงนี้ มาตรงนี้ปุ๊บดูดอลลาร์เข้ามาแล้วครับอยู่ในนี้นะฮะ ทีนี้ ไปซื้อกันเลยครับ ผมจะซื้อแบบ non stop ไปเลยทีเดียวนะฮะ แบบมันไส้อะ อะไรประมาณนี้ครับ ซื้อ ซื้อแหลก ซื้อแหลกลานอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมจะซื้อแบบ ตัวละไม่เยอะนะฮะ สักตัวละพันนะฮะ เก้าเก้าพันก็เก้าเก้าเก้าตัว ซื้อแบบไม่คิดอะไรเลยนะฮะ ก็ใครจะซื้อยังไงก็ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนก็ศึกษาดีๆนะครับ ก่อนตัดสินใจไม่งั้นเราจะเสียเงินนะฮะ ทุกอย่างเป็นเงินของเรานะครับ ก็ อันนี้เราจะไปดูว่าเหรียญไหนน่าซื้อ เหรียญไหนไม่น่าซื้อนะครับมาที่นี่ครับ รูปคนหันหน้าหันหลังอยู่เนี่ยนะ หันไปหันมาเนี่ยไปตรงนี้ นี่ครับ แต่ตรงนี้นะฮะ อ่า เปลี่ยนเพื่อเปลี่ยน ฟังก์ชันโปรกับไม่โปร ในการซื้อขาย ครับ กดตรงนี้ครับ hot hot คือเหรียญที่ hot นี่คือเหรียญที่กำลังได้คือซื้อขายกัน มากสุดขณะนี้นะครับ ก็ไปนี่ hot ผมเข้ามาตรงนี้นะครับตรงนี้ ในราคาราคาซื้อขาย นี่ครับ นี่ก็เลือกแล้วครับว่าจะเอาเหรียญไหนดี ผมก็จะ ลงทุน หว่านแหหาปลาซะหน่อย นะครับ เอาเป็น แต่เทคนิคของผมนะครับ ผมจะซื้อไอ้ตัวที่ สัก บวก เท่าไหร่ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวไหนดี เดี๋ยวผมลองหาก่อนนะครับ อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า โอ เอ็ม จี นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะไปไกลกว่านี้ แต่จริงๆบางทีอ่าก็ไปซื้อตัวมันลงก็ได้ แต่ผม ผมอยากได้มันกำลังขึ้นอ่ะ ตัวที่มันกำลังขึ้น ผมเอาตัวนี้ดีกว่า โอ เอ็ม จี นะครับ ซื้อเลย มี ซื้อนี่นะฮะ ผมจะซื้อไปที่ เท่าไหร่ดีวะ คำนวณก่อน คำนวณก่อนว่า ใน ยี่สิบ ดอลลาร์ โอ้ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา ยี่สิบดอลลาร์เท่ากับหกร้อย ยี่สิบแปดดอลลาร์ ยี่สิบเก้าดอลลาร์ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ยี่สิบเก้าจุดเก้าดอลลาร์ดิพันหนึ่งโอเค ยี่สิบเก้าดอลลาร์เนาะทวนเลยเนาะ ยี่สิบ เก้า
แกบอกว่าถ้าได้เดี๋ยวเปิดทางแล้วก็บ้าน
ผมจะซื้ออ่ะผมจะซื้ออ่ะ
เขาก็มีมาเขาบอกเขาได้
ห้าสี่สามสองอ่ะผมจะซื้อตัวนี้นะครับ โอ เอ็ม จี นะฮะ ผมจะซื้อไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่าผมจะซื้อที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์พอดีนะ อาจจะขาดขาดเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ นี่ก็ convert เลย ซื้อ เรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้เหรียญคริปโตมาแล้วนะครับเหรียญ โอ เอ็ม จี เมื่อกี้ตอนนี้เราก็ได้มาห้าเหรียญไม่เป็นไร แล้วก็ไปต่อ
เตรียมตัวไว้เอา เกิดไปเจอถนนไปเจอถนนพังอีก คุณก็เตรียมตัวไว้
ก็ไปดู <coughs> ตัวอื่นนะ ตัวต่อไปตัวไหนดี ตัวไหนดีตัวไหนดี เอส เอ็น เอ็กซ์ มา เอส เอ็น เอส ตัวนี้ครับไปไปต่อเลยครับ
คือผมคุยกับทนายแล้ว
เรามีอยู่แล้วแล้วก็กดว่ามีอยู่แล้ว นะครับอ่ะ ยี่สิบ เก้าอ่ากด confirm ไปเลย เรียบร้อย อ่ะเหรียญเราได้เท่าไหร่อ่าเหรียญเราได้ห้าเหรียญนะครับเพราะ เนี่ยห้าเหรียญก็นี่ก็จะเป็นเก้าร้อย เจ็ดสิบหกบาทนะครับ ไป ไปต่อ ไปต่อกันเลยทีเดียว <coughs> ตัวไหนดี อันนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำนะครับมันเป็นการอ่า ไม่ไม่ได้ชี้ชวนให้ให้ลงทุนไม่ต้องเชื่อผมนะครับ จงเชื่อใจตัวเองนะครับเชื่อใจตัวเองว่า คุณคิดว่าเหรียญไหนจะขึ้นเหรียญไหนจะลงอะไรอย่างนี้นะฮะก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ ซี อี แอล โอ นะครับ ซื้อเลยตัวนี้ฮะ ซี อี แอล โอ นี่ครับกดตรงนี้
ชื่อใครผู้ฟังชื่อใคร
buy เหมือนเดิมครับ ขึ้นมาก็ใส่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ กด convert ซื้อ อันนี้ก็เรียกว่าซื้อแบบไม่คิดนะครับ ไม่คิดอะไรนะฮะซื้อแบบหวานๆไปช่างมัน เพราะว่าผมจะเก็บเหรียญพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ผมซื้อผมกะว่าจะซื้อแบบในระยะ ยาวนะครับ พอทำกำไรได้ผมก็ สักซื้อไว้สัก เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้นะฮะผมไม่ได้ซื้อแบบ พอกำไรแล้วขายอะไรแบบนี้ไม่ไม่ใช่นะฮะผมจะ ยาวๆเลยนะครับ เอส เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม นะไปต่อ ตรงนี้นะครับกดไปไป ซื้อกันหลายๆเหรียญไปเลย อ่ะ นี่ครับยี่สิบเก้า ไป ซื้อ เรียบร้อย
ตอนนี้ข่าวด่วนผมไม่ค่อยรับนะนอกจากว่าส่งมาแล้ว
อ่า
ทำออกไปแต่ในสตูเนี่ยไม่ทำ
นี่ฮะ
ซุ่มกำลังนะตอนนี้ ไม่อ่านนะผมไม่อ่าน
ไปดูซิว่าเหรียญ ยู เอส ที เราเหลือเท่าไหร่แล้ว ซื้ออย่างเดียว อันนี้ยอดเงินของเดิมผมของผมมีอยู่แล้วนะฮะก็ตอนนี้ยอด ยู เอส ที ของเราเหลืออยู่ ห้าร้อยแปดสิบสามบาทนะครับ เฮ้ยห้าพัน เออห้าพันแปดร้อยสามสิบบาท ขออภัย
เพราะแนวร่วมเขาไม่มี ถ้าเราทำแนวร่วมนี้แล้วผมไม่ทำ คนเดียวไม่ทำทำไมสังเกตได้สำนักข่าวไม่มีเล่นแล้วแตกล้อให้เดียวเลย
อ่ะ บี ที ที ซื้อตัว Bitcoin เนี่ย ซื้อไปสัก
ผมรู้ว่าใครดีเลยไม่ใช่ผมรู้ และมันไม่ใช่อย่างเดียว
แล้วก็มีซื้อแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปซื้อแบบนี้ จะ
และเดี๋ยวเราไปทำที่อื่น
ซื้อ Bitcoin ตัวนี้ Bitcoin ตัวนี้ มาที่ นี่นะครับ บี ที ซี ซื้อ บี ที ซี เอาอะไรซื้อดี นี่ดีกว่า บี ที ที ซี ยู เอส ดี อ้าวกดผิด
ตำรวจที่ตัดสินไปมีอย่างเดียว
ผิดอีกแล้ว
แต่ถ้าอยู่ในที่มีอำนาจเหมือนพันตำรวจเอกคน มาขอทำบัตร แต่ขออยู่แล้วเป็น
นะครับ ก็ นี่นะครับเราซื้อแบบนี้ก็ได้ นะครับก็จะได้ดูกราฟว่ามันกำลังขึ้นหรือมันกำลังลง นะครับ ก็ถ้าถ้าดูไม่ทันนะฮะตรงนี้ไปตรงนี้ กดนี่ พอมาตรงนี้เรามาที่หน้าเทรดนี่ครับหน้าเทรดกดหน้าเทรดเลยครับเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้อ่ะ อันนี้ นี่คือเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ที่เราถืออยู่ตอนนี้และที่เรามีอยู่ ก็มีอยู่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบ ก็ อันนี้กดปุ่มขึ้นเราจะได้เห็นว่ามันขึ้นมันลงอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ผมซื้อเลยนะครับซื้อตามราคาตลาดเลยนะฮะตอนนี้มันกำลัง กำลังลงอยู่
แต่เขาทำงาน
ซื้อซื้อเท่าไหร่ดี ซื้อ อ่ะยี่สิบเก้าดอลลาร์ยี่สิบเก้าดอลลาร์ ก็กดซื้อเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ดูซิว่าได้ไหมอ่า อ่า เรียบร้อย ขึ้นซื้อขึ้นซื้อแล้วเรียบร้อย อืม เอาเหรียญไหนดี ไปดูใหม่ อ่านี่เราก็จะได้เห็น ค่อยๆทำตามได้นะครับ ค่อยๆศึกษากันครับค่อยๆศึกษากัน ก็นี่นะครับผมก็ได้ซื้อตัวเหรียญ Bitcoin ไปเรียบร้อยนะครับตัว บี ที ซี นะฮะซื้อด้วย ยู เอส ดี ที นะครับผมซื้อไปที่ยี่สิบเก้าดอลลาร์ ซื้อไปแล้วมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยฮะขึ้นมาแล้ว ก็มีก็เป็นเก้าร้อยหกสิบสี่บาทส่วนนี้ตัวอื่นๆที่ผม ได้กว้านซื้อไว้นะฮะ ก็ซื้อไม่เยอะครับซื้อไม่เยอะ แล้วแต่ กำลังทรัพย์ของแต่ละบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ ซื้อขายของคุณนะครับ ไม่งั้นท่านอาจจะเสียเงินของท่านได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงพอแต่ ประมาณราชานี้เนาะนะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ